ข้ายังไม่ได้ถามเลย เจ้ายิงธนูหลายดอกจากระยะไกลขนาดนั้น มือเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ใช้แรงมาก
อย่าโกหกข้านะ
ตรงนี้ลมแรงทรายเยอะ เข้าไปในกระโจมเถอะ
ให้ข้าดูหน่อย เจ้าเป็นอะไร
ไม่มีอะไร รีบไปกันเถอะ ไม่เป็นอะไรจริงๆ ท่านอย่าดูเลย
นี่น่ะเหรอไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรจริงๆ
ขยับมือได้ไหม
อย่าวิตกไปเลย อีก2 วันก็หายแล้ว
ที่ประมุขหลิงกำชับไว้เจ้าลืมแล้วเหรอ
ข้าไม่มีเวลามาสนใจหรอก ข้าไม่อาจเห็นท่านตกอยู่ในอันตราย
ข้าก็ไม่อาจดูเจ้ากลายเป็นคนพิการเพราะช่วยข้าเหมือนกันนะ
พิการแล้วยังไง ท่านคิดว่าข้าเป็นคนพิการ รังเกียจข้าเหรอ ฟังสุยเกอฟังให้ดีนะ ต่อให้ต้องพิการข้าก็เต็มใจ ใครใช้ให้ข้าชอบท่านมานานแล้วล่ะ
เคยคิดบ้างไหม ว่าอยากแต่งงานกับคนแบบไหน
อยากแต่งกับคนแบบไหนเหรอ ตัวอักษรบนโคมดอกบัวอธิษฐานวันนั้นข้าเห็นแล้ว ข้าก็อยากอยู่เคียงข้างกับคนข้างกายไปจนแก่เฒ่า และคนผู้นั้น คือท่าน ถึงข้าไม่อยากยอมรับ แต่ข้าไม่อยากหลอกตัวเอง ตราบที่ข้ายังมีชีวิต ข้าจะไม่ให้ใครทำร้ายท่าน ต่อให้กลายเป็นคนพิการ เหลือลมหายใจสุดท้าย ข้าก็จะไม่ผิดคำพูดเด็ดขาด
迷失在谎言里，寻觅着你，哪怕荒无边际，可否想你？黑夜中我会忘，绝望里，一就像一滴泪，怎会失散为你？你我默念，此情不灭，是你不见。
ใช่ เจ้าลืมไปหมดจริงๆนั่นแหละ
เมื่อครู่อุตส่าห์เป็นห่วงว่าท่านจะเสียใจคิดว่าปลอบท่านยังไงดี แต่ท่านกลับล้อข้าเล่นๆ
ข้าก็อยากลืมให้หมดเหมือนกัน แต่เสียดายที่ลืมไม่ได้ ลืมตาก็กลัดกลุ้ม หลับตาก็กลัดกลุ้ม เจ้าถูกสหายทรยศ ข้ายังจะยกสัจธรรมมาพูดให้เจ้าฟังเพื่อปลอบใจเจ้า ตอนนี้มาคิดดูข้านี่น่ารำคาญจริงๆ
ไม่หรอกนะ ข้ากลับอยากทำเหมือนที่ท่านเคยทำพูดอะไรสักอย่างปลอบใจท่าน
摘下斜阳做我的心脏，对着天地做我的翅膀。若命运不仁，也莫怪我。
ข้าสอนยิงธนู ตอนที่ข้ายิงธนูจะมีสมาธิมากขจัดความฟุ้งซ่านวางความกลัดกลุ้มลงได้
以为此生如孤帆流浪，
จะลองดูไหม
ข้าเป็นผู้บัญชาการ3กองทัพ
烽烟长啸，
อยู่ใต้หนึ่งคนอยู่เหนือนับหมื่นมีลูกน้องนักแม่นธนูมากมาย
若一阵昙花落。
ต้องให้เจ้ามาสอนยิงธนูด้วยเหรอ
มือธนูอันดับหนึ่งแห่งจินซิ่วสอนด้วยตัวเองโอกาสมีไม่บ่อยถ้าหากไม่อยากเรียนก็ช่างเถอะ
为谁安放？曾锐不可当，今却被你浅尝，
อย่าไป ข้าอยากเรียน
朝思暮想。我今却涟漪荡漾，融开冰霜，满载心上。你眉心的光，是我最最偏的那一种盛放。我乘尽可原谅，天远路长，你在身旁，就不算跌宕，就能含泪将我不忘。不。
ที่ที่ลูกธนูพุ่ง คือที่ใจมุ่งหมาย
ที่ที่ลูกธนูพุ่ง คือที่ใจมุ่งหมาย
ใช่ ไม่ต้องคิดอะไร คิดแต่เป้าหมายของท่าน
ในใจข้า มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว
若命运不仁，也莫怪我轻狂。以为此生如孤帆流浪，却恰逢你于烽烟长啸。仿若一阵昙花落我眼眶。我今却涟漪荡漾，融开冰霜，满载心上。你眉心的光，是我最最
เป้าหมายอะไร
爱的那一种盛放。我成绝境和原谅，天远路长，你在身旁，就不算跌宕，就能含泪将我勿忘。
ท่านตื่นแล้วเหรอ ตอนที่ท่านหลับ พูดละเมออยู่ตลอด
ข้าพูดอะไรเหรอ
ไม่บอกหรอก สิ่งดีๆข้าจดจำไว้หมดแล้วส่วนสิ่งไม่ดีข้าช่วยลืมแทนท่านไปแล้ว
ข้าคงไม่ได้ละเมอพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเจ้าใช่ไหม
งั้นยิ่งบอกไม่ได้ใหญ่เลย ข้าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากนะโดยเฉพาะกับท่าน
จะเอาแต่แค้นข้าเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วความแค้นต่อคนอื่นข้าลืมไปหมดแล้ว แต่กับท่านข้าจะไม่มีวันลืมเด็ดขาด ท่านก็เหมือนกัน
หมายความว่าอะไร
ท่านก็ต้องแค้นแค่ข้าเท่านั้น ความเจ็บปวดที่คนอื่นทำกับท่านอย่าเก็บไว้ในใจเด็ดขาด แล้วก็อย่าเอามาทำร้ายตัวเองด้วย
เจ้าหัวเราะอะไร
นึกถึงสุภาษิตไม่กี่ประโยค หวีครั้งที่หนึ่งไร้กังวล หวีครั้งที่สองไร้โรคภัย
หวีครั้งที่สามคู่รักปลองดอง
พอได้ยินท่อนหลังนี่ก็รู้เลยว่าท่านแต่งขึ้นเองใครจะรักใคร่กลมเกลียวกับท่านกัน
รอข้าแก้แค้นให้เสด็จแม่เสร็จ เราก็จะเป็นคู่รักปรองดอง รักใคร่กลมเกลียวไปตลอด
ดี
แม่นางอีเซียว
iQIYI。